มันเหมือนระเบิดเวลาพี่น็อต นะนั่นคือสิ่งที่เขาปกปิดไว้ในใจ แต่หากผู้ที่ซื่อตรงต่อความจริงซื่อตรงต่อใจ อย่างครูบาเห็นพระ ในวัดเราเนี่ยท่านทะเลาะกัน เรื่องการ ย้ายบาตรกันนี่แหละที่นั่งกันนี่แหละ ท่านทะเลาะกัน ถึงกับขึ้นเสียงใส่กันเลยนะ โกรธกัน พออารมณ์นั้นลงท่านทำยังไงรู้ไหมท่านก็มากราบขอขมากัน เราก็เห็นเราก็นั่งดูทั้งเหตุการณ์เราเห็นทั้งเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันและเห็นทั้งเหตุการณ์ที่ท่านกราบขอขมาซึ่งกันและกัน โกรธได้ในเมื่อมันโกรธได้มันก็ต้องยอมรับได้แล้วต้องให้อภัยเป็น นี่ก็เรียกว่าผู้มีธรรม ตอนที่เราโกรธนะเราเผลอสติไปแต่เมื่อสติเรากลับมา เราต้องแก้ไขมันได้ เห็นไหม ไม่มีความอาฆาตพยาบาท นะ ถ้าอย่างเงี้ยงดงาม นะงดงามเป็นผู้ที่สอนได้แต่คนที่ไม่ยอมรับความจริงสอนไม่ได้นะ คนที่ไม่ซื่อตรงต่อใจตัวเองสอนไม่ได้ นะสอนไม่ได้เลย นะ
ครับคำถามจากคุณสาวเมืองโองครับ ถามว่าทุกกาย <coughs> ทุกกายเกิดจากการ กรรม ใช่หรือไม่ทุกใจเกิดจากกิเลสตัณหาถูกไหมคะ
เกิดจากกรรมทั้งหมดนะ กรรม นะ คือการกระทำ นะ ทุกกายเพราะมันมีกายเนี่ย นะทุกใจเพราะมันมีตัณหา ทุกใจก็เพราะมันมีใจเหมือนกันทุกกายก็เพราะมีกาย นะหากว่ามีใจไม่เข้าใจก็เพราะทุกเพราะตัณหา ทุกใจ ทุกกายนี่เป็นสามัญลักษณะ เป็นธรรมชาติ สากลคำว่าสามัญเนี่ยคือสากล ลักษณะคือธรรมชาติที่มันควรเป็นอยู่อย่างนั้นหนีไม่พ้น คำว่าสามัญลักษณะจึงเป็นปกติ ทุกกายนี่จึงเป็นเรื่องปกติ ไม่ถือว่าเป็นทุกข์ แต่ทุกข์ใจเนี่ยไม่ปกติ <laughs> ทุกข์ใจไม่ปกติ นะแก้ไขได้ นะ หนีกายไม่พ้นเว้นตาย แต่หนีใจพ้นคือพระอรหันต์
จากคุณทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าครับถามว่าการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่อย่างสูงสุด ในทางศาสนาควรทำอย่างไรครับ
ทำให้พ่อแม่มีศีลมีธรรม พาพ่อพาแม่เข้าสู่ศีลสู่ธรรม นะ เพราะศีลธรรมนั่นแหละจะเป็นเครื่องกั้น ให้พ่อแม่เราเนี่ยไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว เราไม่ได้เลี้ยงแต่กายท่านแต่เราเลี้ยงจิตใจท่านด้วยเมื่อใจท่านมีศีลมีธรรมท่านเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้พ้นออกจากภัยทั้งปวง จึงถือว่าเป็นการตอบแทนคุณบิดามารดาสูงสุดเพราะฉะนั้นการตอบแทนคุณบิดามารดาควรตอบแทนทั้งกายและใจ กายท่านก็ดูแลจิตใจท่านก็ดูแล นะพาท่านเข้าสู่ศีลสู่ธรรม นะบวชจูงท่าน บวชจูงตอนเป็นนะ พาพ่อพาแม่ฟังเทศน์ฟังธรรมแต่อย่าไปบังคับท่านนะ จงทำให้ท่านเหล่านั้นเห็นว่าเราผู้เป็นลูกนี้ นะ เปลี่ยนไป เราเปลี่ยนไปจนพ่อแม่เกิดความสนใจว่าเอ๊ะลูกเราเป็นอะไรทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ มีอะไรดี ทีนี้พ่อแม่ก็จะเริ่มสนใจหากท่านเหล่านั้นมีวาสนา ในธรรมะ ท่านจะเป็นผู้สนใจ แต่หากท่านเหล่านั้นไม่มีวาสนาในธรรมะ ก็ยากเหมือน พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่เป็นถึงพระอัครสาวกของพระพุทธองค์และเป็นผู้เลิศด้วย ยังไม่สามารถจูงพ่อจูงแม่สู่ศีลสู่ธรรมได้เลย พ่อกับแม่ท่าน เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะเป็นคนต่างศาสนาไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้าแม้แต่น้อย ไม่ทำบุญทำทานเลยแม้แต่น้อย เนี่ยไม่เห็นดีกับลูกเลย นะคนละเส้นทางกันเลย เห็นไหมขนาดพระอรหันต์ยังจูงพ่อจูงแม่ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น จงเชื่อในเรื่องวาสนา วาสนาคือนิสัย จงเชื่อในเรื่องของนิสัย นะผู้ที่มีวาสนาต่อให้อยู่ไกลศาสนาแค่ไหนมันก็โน้มเอียงมาหาศาสนา นะ ต่อให้ไปนับถือศาสนาอื่นอยู่ก็ตาม หากมีนิสัยวาสนากับพุทธ กับพระพุทธเจ้า คนเหล่านั้นจะโน้มเอียงเข้ามาหาพุทธหมด นะเข้าใจไหมแต่คนที่ไม่มีนิสัยวาสนาต่อให้อยู่ในศาสนาพุทธก็ตามมันก็จะออกไปหมดเลย มันจะออกไปหมดนั่นแหละคือวาสนา นะเข้าใจไหม
ครูบาครับขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายครับ ครับ ขออนุญาตเป็นคำถามจาก YouTube นะครับ จาก Channel นะครับ ให้ถามนะครับ คือบ่เอาเงินที่ให้องค์กรต่างๆมาซื้อครับเห็นบริจาคกันทุกมื้อ ครับเรื่องวันนี้มีการ เปิดให้ผู้อยากร่วมบุญซื้อร่ม450คันครับ
อ๋อ
ครับอยากให้ครูบา
งั้นครูบาก็ขอถามนะครับ
แจ้งนะครับ
นะ ว่าไอ้คนที่ถามมันบริจาคสักบาทหรือยัง นะ คนบริจาคเขาไม่เดือดร้อน มันไม่ได้ทำแต่ล่ม นะ มันไม่ได้ทำประโยชน์แต่ล่มแต่นั่นแต่นี่ นะ มันทำหลายอย่างนะสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อคนหลวงตาท่านทำหมดนั่นแหละ นะเงิน ไม่ชอบเหรอพระ ไม่ชอบพระที่ท่านทำทานเหรอหรือชอบพระที่เก็บเงิน ถามหน่อย อยากให้หลวงตาเก็บเงินไว้ในบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้เหรอ นะ ท่านทำประโยชน์กับคนกับกลุ่มชาวบ้านกับโรงเรียนกับองค์กรต่างๆกับหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชการหรือไม่ราชการ แม้แต่ ท่านให้หมดอ่ะไม่ชอบเหรอพระแบบนี้ ฮะหรือชอบพระที่เก็บสะสมเงินมึงเอาเงินมาให้กูเยอะๆจะเก็บไว้ มีทองคำ ในคลังเป็น100 โล200 โล มีเงินในบัญชี500-600 ล้านเอาอย่างนี้เหรอ ชอบแบบนี้เหรอ นะ หรือว่ามีเท่าไหร่ท่านก็ เข้าใจคำว่าสะพานบุญไหม ท่านเป็นเพียงแค่ผู้เก็บรวบรวมมาเพื่อสร้างประโยชน์ พอเงินมันเป็นก้อนเนี่ยมันทำประโยชน์ได้ นะอ้าวโรงเรียน ไม่มีรถเหรอไม่มีรถรับส่งนักเรียนเหรอไม่มีอาคารเหรอ โรงพยาบาลไม่มีอะไร ตำรวจไม่มีอะไรทหารไม่มีอะไร องค์กรนั้นองค์กรนี้ ขี่บ่ออกกับมหาหลวงตาเงี้ยวบ่ออกกับมหาหลวงตา ไม่ชอบเหรอพระที่ทำอย่างเงี้ย ถามหน่อย ครูบาขอถามกลับไปหน่อย ถามว่าหลวงตามีเงินซื้อร่มไหมมี นะไม่ต้องถึงหลวงตาหรอกครูบาก็ซื้อได้ ซื้อร่มพันคันครูบาก็ซื้อได้อ่ะ ซื้อได้ตอนนี้เลย นะถ้าจะซื้ออย่างนั้นมันซื้อได้หมดนั่นแหละ นะ แต่ทำอย่างไรล่ะมันถึงจะสร้างเหตุ เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้สร้างเหตุปัจจัยร่วมกัน และสิ่งไหนที่มันจะสร้างง่าย นะไม่ต้องเอาเงินมาก็ได้เอาร่มมา ได้หมดนั่นแหละ นะ มันได้หมดเลย นะ เปิดโอกาสให้สร้างเหตุ ปัจจัยร่วมกัน สร้างเหตุร่วมกัน ให้โอกาสในการเสียสละ ส่วนเงินที่ได้มาที่มันเหลือหลวงตาก็ไปทำอย่างอื่น นะจะทำอะไรก็เรื่องของหลวงตาเถอะ นะไอ้คนที่ถามน่ะให้หรือยังถ้ายังไม่ให้ให้มานะ
ขอโอกาสครับครูบายังมีอีกท่านหนึ่งครับคุณเปรียบดังจันทาบอกว่าบอกบุญบ่อยๆ เสื่อมถอยศรัทธาครับ
ศรัทธาเขานั่นเสื่อม เสื่อมไหม ศรัทธาเสื่อมไหม อยู่นี่มีใครเสื่อมศรัทธาไหม ศรัทธามันเสื่อมที่ไหนเสื่อมที่ใจคนนั่นแหละ